สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันเรื่อง Adjustment Layer นะครับ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของ Photoshop เนี่ยที่เราต้องใช้กันทุกวันนี้ก็คือว่าความสามารถในการที่จะเพิ่มชั้นงาน นะฮะอย่างรูปนี้นะฮะ มันจะมีสาม layer นะครับ ถ้าผมปิดตาในแต่ละ layer นะครับ ปิดตานี้เห็นไหมฮะจะเหลือสอง อันนี้จะเหลือหนึ่งตัว layer มันอยู่นะครับ แต่มันไม่ได้โชว์นะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันโชว์ขึ้นมาเราก็เปิดตาขึ้นมากลับมาเหมือนเดิม อันนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะคุ้นกับตรงนี้แล้วนะครับ อ่าฮะ ทีนี้ผมจะมาในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายคำว่า adjustment layer มันคืออะไรนะครับผม adjustment layer มันก็คือกลุ่มนี้นะครับ แบบนะฮะ เนี่ยคือกลุ่มนี้นะครับ นะฮะเนี่ย adjustment นะครับ นะก็คือกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ ถ้ากลุ่มนี้ไม่มีนะครับ เราก็มาที่ Windows แล้วก็ติ๊กที่ติ๊กถูกที่ adjustment นะครับ นะครับ กล่องนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ทีนี้อีกชุดหนึ่งนะครับที่เป็น shortcut ของตรงนี้แล้วจริงๆเราผมจะใช้มากกว่ากลุ่มนี้อีกก็คือตัวนี้ครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับ ซึ่งครูบาอาจารย์ผมจะเรียกว่าหยินหยาง นะครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นอันที่ผมใช้บ่อยมากนะครับ แล้วในเวลาการเรียนนะครับ ผมก็จะไม่พูดคำว่า adjustment layer แล้วนะครับ ผมจะมาพูดเรื่องหยินหยางนะครับ เพราะมันจะเรียกง่ายและทำความเข้าใจง่ายนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานของมันนะครับ มาที่รูปนี้นะครับ สิ่งที่ adjustment layer ทำก็คือว่า ไม่ว่าเอ่อมันจะเปิด layer ใหม่ขึ้นมาแล้ว adjustment ก็คือการปรับปรุง เราจะใส่อะไรเข้าไปก็แล้วแต่นะครับ โดยที่มันจะทำงานบน layer นั้น และ layer เดิมจะไม่เกี่ยวนะครับ อ่านี่ผมจะทำให้ดูนะครับ ผมมาคลิกที่หยินหยางนะครับปุ๊บ ผมจะใส่ ผมจะใส่เลเวล ผมจะใส่เลเวลก็คือปรับปรับสว่างขึ้นมาเห็นไหมผมปรับให้สว่างขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยผมปิดตา layer ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่า layer เดิมจะยังเป็น layer เดิมอยู่ไม่มีไม่ไม่กระทบเลย นะครับ นี่คือข้อดีว่าทำให้ข้อมูลเก่าของเราเนี่ยยังอยู่ นะครับ เราสามารถที่จะเรียกดึงกลับมาหรือเราจะมา blend กันใช้ได้ นะครับ เราเปิด layer adjustment layer ตัวใหม่ขึ้นมาอีกสมมุตินะฮะผมจะปรับ hue saturate นะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า นะครับ เราสามารถที่จะสร้าง adjustment layer ได้ไม่จำกัดสร้างไปได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่ layer เดิมล่าสุดของเราก็ยังเป็นข้อมูลเดิมอยู่ นะครับ อันนี้คือการใช้งานของ adjustment layer นะครับ ว่าเราใช้งานกันลักษณะนี้ ณ วันนี้เนี่ยผมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักคำนี้นะครับ นี่คือ adjustment layer ซึ่งเดี๋ยวเวลาเวลาเวลาในเรียน ในห้องเรียนเนี่ยผมจะไม่พูดคำนี้นะครับ เพราะมันพูดยากแล้วก็จะฟังยาก ผมจะพูดคำว่าหยินหยางนะครับ ผมจะจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ